หนึ่งวิธีค่ะ ที่ทำให้คุณเสียภาษี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้อยลงนะคะ ค่ะ วันนี้ลิซาจะมาอธิบายเรื่องของภาษี แวต หรือภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ออกเป็น สาม แบบให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆค่ะ แบบแรกคือการที่คุณนะคะ มีตัวยอดขายอะค่ะ มากกว่าตัวยอดซื้อ นั่นแปลว่าคุณก็ต้องมีตัวภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อนั่นเองนะคะ ถ้าคุณอยู่ในเคสนี้อะค่ะ คุณก็จะต้องเสียส่วนต่างนะคะ ตรงนี้ในการยื่นแบบ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือแบบ พพสามสิบ นั่นเองค่ะ และในแบบที่สองก็คือการที่คุณมียอดขายพอๆกับตัวยอดซื้อนะคะ นั่นเท่ากับว่าภาษีขายของคุณก็จะมียอดพอๆกับยอดภาษีซื้อนั่นเองค่ะ ในกรณีนี้ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มียอดการเสียภาษีนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังมีภาระในการยื่นแบบ สามสิบ อยู่ดีนะคะ และข้อที่สามค่ะ การที่คุณมีภาษีขายน้อยกว่าตัวภาษีซื้อ นั่นก็คือคุณมียอดขายค่ะ น้อยมากเลยแต่คุณมีแต่ซื้อซื้ออย่างเดียวนะคะ มันเลยทำให้ส่วนต่างตรงนี้ค่ะ กลายเป็นเครดิตภาษีนั่นเองค่ะ สรรพากรสามารถให้คุณยกยอดจากเดือนนี้เป็นยอดเดือนถัดไปได้นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณมียอดขายคุณค่อยมาหักลบกับตัวยอดซื้อหรือภาษีซื้อตัวนี้ได้เลยค่ะ หรือคุณสามารถทำเรื่องขอคืนภาษีได้เลยนะคะ และนี่ก็คือ สาม แบบเพื่อให้คุณนะคะ เห็นภาพในเรื่องของ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือภาษีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะคะ คุณลองดูค่ะว่าคุณอยู่ในแบบไหนนะคะ และที่ลิศราแนะนำก็คือถ้าคุณอยากจะลดตัวภาษีมูลค่าเพิ่ม คุณจะต้องอยู่ในข้อที่สองและข้อที่สาม นั่นคือหาตัวภาษีซื้อมาให้ได้มากที่สุดนะคะ และถ้าคุณหาได้มากอ่ะ มันก็เท่ากับว่าคุณจะเสียตัวภาษี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้อยลงค่ะ คนไหนยังมีข้อสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ลิศราหวังว่าคลิปนี้น่าจะช่วยให้ทุกคนน่ะเห็นภาพและเข้าใจตัวภาษีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นค่ะ TaxEasyByArisara ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ